อดทนไว้นะลูก
ดูยายผู้หญิงท้องคนนั้นสิ ท้องใหญ่สุดๆเลย
อีกไม่นานพ่อเราก็จะมาหาเราแล้ว มนัสในที่สุด ออกไปจากที่นี่กันเถอะ
เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะประกันตัวเธอออกมาน่ะนางบ้า
แต่ คุณบอกว่าถ้าฉันยอมรับผิดแทน จะฉันจะได้ออกไปในเร็ววัน แล้วเราจะแต่งงานกันนี่
พวกเธอ แต่งงานกันเหรอ อืม
อันดา
เธอไม่คิดว่า มัน ตลกเหรอ
มนัส คุณคุณนอนกับลูกพี่ลูกน้องฉันเหรอ
หืม โอ้ ที่รักมนัสเขาไม่เป็นของเธอ เขาแค่หลอกใช้เธอให้รับผิดแทนน่ะยายซื่อบื้อเอ้ย
ไม่นะไม่นั่นมันมันเป็นไปไม่ได้ ฉัน ฉันท้องลูกคุณอยู่นะคุณไม่ทำแบบนั้นหรอก
โทไม่เอาหน้าเวลามันหัวขนนั่นไม่ใช่ลูกของฉันไม่มีทางเลย
ไม่เป็นไปไม่ได้ฉันจำคืนนั้นได้นะ
คืนนั้นเหรอ นั่นไม่ใช่ฉัน ฉันวางยาเธอ และฉันก็ขายเธอให้คนที่เสนอเงินสูงสุด
คุณคุณขายฉันเหรอ
อืมใช่
ไม่ ไม่ ไม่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 นะ เอาให้ตาย
อี เธอกำลังจะคลอดแล้วพาเธอไปที่สถานพยาบาลเดี๋ยวนี้ โธ่ ยายหนูขี้คุกดูท่าเธอคงต้องเน่าเฟะอยู่ในนั้นสักพักเลยล่ะอืม
หายใจนะคะ คุณไม่เป็นไรนะ
หายใจแล้วเบ่งนะ เบ่งเลย มาเลยมา
หายใจนะ
โอเคเอาละ เธอเสียเลือดมาก ความดันเลือดของเธอสูงเกินไป ฉันจะไปเรียกแพทย์ผ่าตัด
เก้าเดือนแล้วนะสรัน ยังหาผู้หญิงเมื่อคืนนั้นไม่เจออีกเหรอ ฉันไม่สนว่านานแค่ไหนหรือใช้เงินเท่าไหร่ทำให้เสร็จซะ
รับทราบครับ
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหนนะ
ลูกลูกฉัน ลูกลูกฉันอยู่ไหน
ได้ลูกสาวค่ะ แต่ เธอเกิดมาพร้อมความพิการ เธอแทบไม่ร้องเลยก่อนที่เธอจะหยุดหายใจไป
ลูกแม่
เด็กอยู่นี่แล้วทีนี้ไหนเงินฉัน
ใครจะไปคิดว่าคนอย่างเธอจะเป็นคนที่อุ้มท้องสายเลือดหริชัยสกุลไว้ อาชญากรไม่มีวันได้เป็นส่วนหนึ่งของตระกูลหริชัยสกุล จะไม่มีใครรู้ทั้งนั้นว่าเธอคลอดทายาทออกมา
อืม คุณพ้นโทษแล้ว ซึ่งแปลว่าคุณจะต้องหางานที่มั่นคงทำและให้ไวด้วย ไม่งั้นเขาจะยึดสิทธิ์คืนและโยนคุณกลับมาอยู่ในนี้ต่อ
เรามีนโยบายที่เข้มงวดมากเกี่ยวกับประวัติอาชญากรรม
ขอโทษด้วยเราไม่จ้างอดีตคนคุก
เหลือเวลาแค่เดือนเดียว ถ้าฉันยังหางานไม่ได้ ฉันจะต้องกลับเข้าคุก ฉันไม่อยากกลับไปเลย
รับสมัคร พี่เลี้ยงกินนอนสำหรับลูกสาวมหาเศรษฐีตอนนี้สามแสนต่อสัปดาห์ มีที่พักและอาหารให้
ที่รักแต่งตัวอะไรของเธอเนี่ยเธอมาสัมภาษณ์งานเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าทำโรงทานกันแน่เนี่ย
เสื้อผ้าฉันมีปัญหาอะไรเหรอ
สาว นี่เธอไม่รู้เลยใช่ไหมว่าบอสคือใครน่ะ
คุณอิสรภาพหริชัยสกุลน่ะ
มหาเศรษฐีหมื่นล้าน หล่อเหมือนตกสวรรค์พ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เพียบพร้อมที่สุดในเมือง งานคือตั๋วทองคำสู่การเป็นคุณนายผู้มั่งคั่ง แต่เธอกลับมาพร้อมชุดที่เหมือนคลานออกมาจากถังขยะร้านขายของเนี่ยนะ
นี่เป็นชุดที่ดีที่สุดที่ฉันมีแล้ว โอกาสสุดท้ายของฉัน ฉันจะแข่งกับพวกเธอได้ยังไงกัน
โอ้ยตาย คุณอิสระจริงๆด้วย
เขามองมาทางนี้ด้วย
ผมโอเคไหมนะ ลิปสติกฉันล่ะ
เขาหล่อกว่าในนิตยสารอีกนั่นเนี่ย
ทำไม เขาดูคุ้นๆนะ
คุณอิสระครับ นี่คือผู้สมัครรอบสุดท้าย ในตำแหน่งพี่เลี้ยงริต้าครับ
ฉันมีปริญญาเอกสามใบจิตวิทยาการสอนและธุรกิจค่ะ ฉันไม่ใช่แค่ดูแลริต้าได้ แต่ฉันยังช่วยคุณทำงานได้ด้วย
การดูแลเด็กอยู่ในสายเลือดฉัน ครอบครัวฉันเลี้ยงเด็กชนชั้นสูงมารุ่นสู่รุ่นแล้ว แม่ฉันเป็นพี่เลี้ยงส่วนตัวของลูกท่านนายก
โอ้ยตาย ฉันเทียบไม่ติดเลยจริงๆ ฉันไม่มีอะไรเลย เออ ฉันไม่มีใบปริญญาที่หรูหรา หรือเรซูเม่ที่น่าประทับใจหรอกค่ะ แต่ฉัน ฉันรักเด็ก และฉันสัญญาว่าจะดูแลริต้าด้วยทั้งใจของฉันเลย
มีเงื่อนไขเดียวสำหรับงานนี้
อืม
ถ้าริต้าชอบใคร คนนั้นก็ได้งานไป พร้อมบอกหรือยังว่าชอบใคร
อืม
โอเค
อืม อืม อืม
โอเค แล้วเธอล่ะ แล้วเธอล่ะ
ว่าไงจ้าริต้า ฉันชื่อเวลานะ ถ้าลูกฉันยังอยู่ ตอนนี้เธอคงอายุเท่าริต้าแล้ว
ริต้าไม่เคยให้ใครเข้าใกล้มาก่อน อย่าว่าแต่จูบเลย ผมว่าเราได้คำตอบแล้วล่ะ คุณได้งานแล้ว คนที่เหลือกลับไปได้ ไปสืบเรื่องเธอทุกเรื่องซะ
เอ๊ะ อืม <laughs> หนูบ้าจี้เหรอ <laughs>
ต้องเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆ เวลาคุณเคยติดคุกเหรอ
ฉัน ฉันเคยค่ะ แต่ฉัน ฉันอธิบายได้
ไม่ต้องหรอก ผมไม่ยอมให้ลูกผมอยู่กับคนคุกแน่
เดี๋ยว ขอร้องนะคะ ขอร้องแหละ ฉัน ฉันดูแลริต้าอย่างดีได้ และฉันเรียนเกี่ยวกับพัฒนาการเด็กมา ฉันรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี ขอร้อง ฉัน ฉันต้องการงานนี้จริงๆ ฉันไม่มีที่ไหนให้ไปแล้ว
มีศักดิ์ศรีหน่อยสิ ส่งเธอมาให้ผมเดี๋ยวนี้ มาเถอะลูกนะ มาเร็ว
มาสิริต้า โอ้ โอ้โอ้
จัดเสื้อผ้าคุณซะ
ไปสิ พ่อหนูรออยู่นะ ฉันต้องไปแล้วจ้ะ เอาแบบนี้ไหมฉฉันจะแวะมาเยี่ยมหนูเร็วๆนี้ โอเคนะ
ริต้า ไม่เคยพูดมาก่อนเลย ไม่เคยแม้แต่คำเดียว แต่ตอนนี้เธอกลับพยายาม เพื่อหล่อนงั้นเหรอ เวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมให้คุณหนึ่งเดือน เป็นช่วงทดลองงาน ถ้าคุณทำพังก็จบ คุณคิดว่าดูแลลูกผมได้ไหม
จะใช่ค่ะ ใช่แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณอิสระ
ไปเถอะกลับบ้านจัดการให้เรียบร้อย นี่มือถือใหม่คุณ ถ้าผมโทรมาแปลว่ามีเรื่องด่วนของริต้า ถ้าคุณพลาดสายแล้วก็คุณจบ
ค่ะฉฉัน standby ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อืม <laughs> ฉันเดาว่านั่นหมายถึงเราจะได้ใช้เวลาร่วมกันนานขึ้นแล้วสินะ <laughs>
ริต้าพูดไม่ได้ ริต้าพูดไม่ได้ หมอก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ มันแปลว่าถ้าเธอต้องการอะไรคุณต้องให้เธอก่อนที่เธอจะขอคุณนะ เข้าใจไหม
สาวน้อยน่ารักที่แสนสมบูรณ์แบบ แต่เธอกลับขอความช่วยเหลือไม่ได้ ฉันจะดูแลเธอราวกับเป็นลูกฉันเอง
ในบ้านหลังนี้มีกฎอยู่สามข้อ หนึ่ง ริต้ามาก่อนเสมอ สอง เมื่อคุณอิสระเรียกเธอต้องขานรับไม่ว่ายังไงก็ตาม และสาม รักษาระยะห่างกับคุณอิสระ ถ้าเธอไม่อยากมีปัญหา ผู้หญิงคนล่าสุดที่ล้ำเส้น เธอต้องออกจากเมืองไปตอนรุ่งเช้า สวมชุดยูนิฟอร์มด้วยนะ
ฉันทุ่มเทมากเพื่อให้ได้งานนี้มา ถ้าฉันทำพัง ฉันจะต้องกลับไปอยู่ในคุก ฉันต้องอาบน้ำ โอ้ สุดยอดเลย ในที่สุดก็ได้อาบน้ำจริงๆสักที
เธอไปไหนเนี่ย ถ้าผมโทรไปแล้วคุณพลาดคุณก็จบ
เวรแล้ว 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 เวรแล้ว
ผมบอกว่าถ้ามือถือดังคุณต้อง
เออเออเออ